อาจารย์ยังเห็นความหวังในสังคมนี้ไหมฮะ
โอ้ นึกไม่ออกว่าจะมี กฎหมายเราดีไม่แพ้ประเทศใดในโลกแต่นักกฎหมายเราก็มีส่วนหนึ่ง ที่ยังแย่อยู่ คนในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้คิดไม่ได้คิดให้เป็นระบบ มันคิดแต่จะ แสดงอำนาจกัน ปฏิรูปกฎหมาย สำนักงานปฏิรูปกฎหมายก็เกิดขึ้นแล้วนะ ผมเองเนี่ยเป็นผู้ไป จะเรียกว่าอะไรยกร่างกฎหมายนี้ นะ พอยกร่างเสร็จก็มีสำนักงานปฏิรูปกฎหมายตอนนี้สำนักงานปฏิรูปกฎหมาย เป็นไงบ้าง ถูกยกเลิกตอน ยึดอำนาจคราวนี้ ประเทศต่างๆนี่นะเขามี เกี่ยวกับ Law Reform Commission คณะกรรมการ ปฏิรูปกฎหมายเนี่ย ทุกประเทศนะที่เจริญแล้ว ของเรามีแล้วเราก็เลิกเสีย แล้วก็แล้วเราไง ไม่มีอะไรดีเลย แล้วก็เราก็พยายามปฏิรูปก็ เสร็จแล้วก็เลิก ประยุทธ์มามาบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจไม่เห็นสักอัน ความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ย สามครั้ง ในชีวิตนะ ครั้งแรก ตอนฆ่ากันที่ ถนนราชดำเนินเมื่อปีสามห้า ตอนนั้นผมเป็นรองอัยการสูงสุด ตรวจสอบความจริง ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ทำเสร็จ แล้วก็ข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ไปอยู่ที่กระทรวงกลาโหมไม่เผยแพร่ ให้ใครทราบเลย ไม่ว่าในต่างประเทศหรือในบ้านเรานี่ ครั้งที่สองเกิดขึ้นสมัยคุณทักษิณ เขาเรียกว่าฆ่าตัดตอนนึกออกไหมคนถูกฆ่าไปตั้ง สองพัน กว่าศพ แล้วเขาก็ตั้งผมเอง เขาเรียกคอตนคณะกรรมการตรวจสอบความจริงเกี่ยวกับการ ฆ่ากันครั้งนี้นะ แล้วผมก็ทำเป็นรายงาน วิสามัญฆาตกรรมยาเสพติดในประเทศไทยชอบหรือ ด้วยกฎหมายหรือจงใจฆ่าทิ้ง ทำสองภาษาเลย ไม่เคยอ่าน แล้วก็ต่อมา ตอนที่เหลืองกับแดงทะเลาะกัน เขาก็ตั้งผมเองอะเข้าไปตรวจสอบแล้วเราก็เสนอ ระยะต้นระยะกลางระยะปลายหมดเลย ไม่ถูกหยิบไปใช้ แล้วก็มี เรื่องเกี่ยวกับ คดีก่อการร้ายซึ่งคดีก่อการร้ายในมุมมองผมนะ ไม่ถูกต้องผมก็เลยเสนอให้ อัยการสูงสุดนะ ถอนฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องคดีพวกนี้ ก็ไม่มีใครทำ จบ กฎหมายเราดีไม่แพ้ประเทศใดในโลกแต่นักกฎหมายเราก็มีส่วนหนึ่ง ที่ยังแย่อยู่ และส่วนที่แย่ๆเนี่ย มามีบทบาทสำคัญนะ ที่แย่ๆนั้นมาจากไหนเขามาจากมหาลัยมหาลัยก็สอน ไม่สอนหลัก สอนให้จำสอนให้ตาม แนวของคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วศาลฎีกาเรานี้ก็เป็นศาลประเทศเดียวในโลกนะที่พิจารณาข้อเท็จจริงไม่มีศาลประเทศไหนนะที่พิจารณาข้อเท็จจริงศาลฎีกาเนี่ยไม่ว่าของสหรัฐหรือของประเทศใดในโลกนี้นะ เขาพิจารณาข้อกฎหมายเท่านั้นนะครับเมื่อพิจารณาข้อกฎหมายเนี่ย คนที่ไปอยู่ศาลฎีกาต้องเก่งจริงแล้วจำนวนน้อยอย่างของสหรัฐเนี่ยก็มีเก้าคน นะ ของประเทศเยอรมันที่ผมไปเรียนมีสิบห้าคนของญี่ปุ่นก็สิบห้า ของเราผู้ศึกษาศาลฎีกาตักไปเท่าไหร่เท่าที่ผมทราบเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคน แล้วแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง ปฏิรูปให้หมด ทั้งกระบวนการทั้งกระบวนการ ยุติธรรมนะ เราต้องปฏิรูปมหาลัยด้วยนะเราต้องทำการศึกษากฎหมายเนี่ย ในมหาลัยต่างๆให้มันเกิด มรรคเกิดผล ให้ถูกหลักแล้วทุกอย่างมันก็จะ มันก็จะพัฒนาไปคุณประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจก็บอกจะปฏิรูป ตำรวจคุณเห็นมีมีอะไรขึ้นหน่อย เห็นไหม ไม่มีเลย <laughs> ทำไงแล้วทำไง โอ้ นึกไม่ออกว่าจะมี ผมยังคิดไม่ออกอะเพราะว่า คนในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้คิดไม่ได้คิดให้เป็นระบบ มันคิดแต่จะ แสดงอำนาจกัน ต้องคิดให้เป็นระบบ ตอนนี้เราอยากเป็นประชาธิปไตยไหม อยากนะ แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง
อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ครับ
เออ ประชาธิปไตยนี่ประชาชนต้องเป็นใหญ่นะ แต่นี่เห็นยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ เห็นไหม